สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนสุขสบายดี Welcome to ลุงครู Channel ทาง YouTube ช่องลุงครูสู่บ่ถอยอ่ามาอีกแล้วมาพบกันมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้อ่าผู้ขามารีวิวการกินกินกินอาหารกินอาหารแลงกินข้าวแลงนำกันพี่น้องมีป่นปลาเฮ็ดป่นปลาอ่าป่นปลาปลาหิมะปลาขาวหิมะแล้วก็มีผักมีผักโอ้ผักสุดยอดเลยมีอ่าหมากมะระสดอ่าแล้วก็มีแครอทมีหมากน้ำมีผักโอ้มีผักหลายมานี่นะมีผักมีผักชีด้วยมีมีผักชีผักกาดสุดยอดวันนี้อาหารสุดยอดเลยเป็นปลาแซ่บๆนำกันเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องพอดีได้ปลามาก็เลยคิดอยากกินป่นอยากกินป่นก็เลยอยากกินป่นกับข้าวเหนียวนะแซ่บๆมาเนี่ยอาหารสุดยอดเลยนะแซ่บๆนำกันนะกินข้าวนำกันอืมก็มื้อนี้กินป่นปลาคิดอยากกินป่นปลาก็เลยแซ่บๆอืมอืมสุดยอดเลยเผ็ดเผ็ดเผาอื้อหือหมกเผ็ดลงใส่หน่อยหนึ่งเจ้าเลยได้หมากมะระสดเจเปิ้ลเจเปิ้ลฝากมาให้ขอบคุณนะเจเปิ้ลหมากมะระอร่อยมากมะระสดขอบคุณมากๆอืมป่นปลาปั้นมันคงมีก้างน้อยนึงไม่อยู่แต่ว่าบ่หลายเป็นก้างน้อยเดียวอื้อหือเข้มข้นผักนี่หายากนานยังจะได้กินนะผักผักซีบ้านเฮาหากินบ่ง่ายนะอยู่ขั้วโลกเหนือบ่ค่อยมีนานๆจะได้กินอื้อหื เราอยู่บ้านเฮาผักพวกนี้มันปลูกตามแต่แค่ข้างหน้าเนาะเกิดอาหารก็ไปลกมากินได้เลยแล้วปลูกอยู่หน้าบ้านอาหารการกินนึกถึงข้าวซ่าจังหน่อยนะหมู่เนาะว่าจะบ่เฮ็ดอาหารแล้วล่ะหัวหน้าอยากกินป่นปลาบ่อืมก็ดีกำลังอยากแต่บ่ดีมันพักด้วยอืมสุดยอดเลยนะได้กินผักอืมอืมเข้ากันคักปานยังเผ็ดจีจีหมกเผ็ดมันกรอบนี่ผักผักสลัดของบ่อยากตรงนักนะนี่ล่ะอยู่คนไกลบ้านวิธีของคนไกลบ้านบ่ได้กินอย่างที่เขาอยากบางอย่าง สุดยอดโอ้ผักอาหาร อืม เขาฝากมาตั้งแต่อังกฤษ หมักน้ำ หอม โอ้ยหอมอะไรหมักน้ำเนี่ย สุดยอดเลย ป่นปลาพี่น้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบังกินใส่มันด้วย พุ่งปลา ให้พุ่งปลาน้ำ ใช่ปะ อีแม่อยู่บ้านได้กินน้ำเด้เนาะ ก็จะย่อมเปื่อยย่อมเปื่อยอ่ะ อืมมักเผ็ดเดี๋ยว ทำมักเผ็ดไว้ก่อน ไปสองลูกอ่ะ ลูกที่สามมักเผ็ดอ่ะ มีห้องน้ำมาใส่ห้องน้ำ <coughs> คือนั่งคึกคักคึกคักอยู่ห้องน้ำบ่ค่อยสบาย ผักชีได้มาใหม่ๆนะโอ้ย สุดยอดเลยแหละ สดๆ ไปเจอมกปลาก็แซ่บ มกปลามกไก่ อาหารบ้านเฮา ลวกพอดี มันนุ่มๆ มันจะหวาน ถ้าสุกหลายมันก็ มันจะเละ มะนาวนี่หอมหอม โอ้มันแกงใส่ไก่ก็แซ่บ ตัวที่ถูกใจแห้งเนี่ยพูดอะไร น้ำมะระสดเนี่ย มันกับปนโอ้ยพี่น้องเลย สุดยอดเลยอ่ะ กินแทนผักกระเดาหายาก บ้านเราลวกผักกระเดาลวกหมักลิ้นไหมเนาะ อืม แซ่บอ่ะ หากินยัง ข้างนอกมันหนาว เมื่อวานพายุชโน่ลง อืม เที่ยวลงไปเบิ่งอยู่ พายุเขาเมื่อวานเนี่ยขับรถแทบไปบ่เห็น พายุหลายพายุชโน่ลงหลาย แห้ง ลวกผักไว้หลายโพดอ่ะ มันบกเครื่องเลยอ่ะ หัวหน้าเราจะมากินน้ำจืดอยู่ เรากินผักหลาย เรากินผักเบิดเครื่องนี่แหละ เราจะค่อยกินข้าว ว่าขวัญหัวหน้า หัวหน้า เศรษฐีกี่ที่ บอกด้วย สูตรน้ำมันใส่มันเข้ากัน อื้อหือ สุดยอดความแซ่บ กินชิบูจะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มั่นไปไหนวะ เผ็ดนิดนึง เบิด สามสี่หน่วยละ เอาอีกหน่วยนึง มันเข้ากัน ใส่เผ็ดไปได้เลย ตำเผ็ด ที่ใส่แล้วก็ตั้งใส่ เผ็ดปนปนด้วย ว่าอายุยืน กินผักหลาย บำรุงสายตามันว่า เริ่มอิ่มละ เช้าละ มันหอม หมักหนัง จริงเมื่อก่อนเป็นคนบ่มักกินนะผักหมากนี่ แต่พอมากินเออเฮ้ยมันแซ่บนี่หว่า เกิดจากคนอื่นกิน โอ้ของแซ่บนะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเลยเด้อ สอบใหม่ กำลังทำใหม่กำลังนั่นอยู่ยังบ่ทันผ่านเกณฑ์เถอะ ช่วยๆกัน แชร์ให้แน่ ยังอีกหลายเติบอยู่เนี่ย ก็จะเข้าผ่านเกณฑ์ของ YouTube ได้ เฮ็ดแล้วก็ม่วน เฮ็ดไปแล้วก็ม่วนไป เออครับสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างหลาย รีวิวการกิน ป่นปลา ปลาหิมะ ไปป่นแบบบ้านเขาโอ้แซ่บมันมัน มันเนื้อมันหอมเนื้อมันหวาน เนื้อมันจะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆเนื้อปลานิ่น แต่ว่ามันจะแซ่บกว่าเนื้อปลานิ่นมันมันมันแซ่บกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีอย่างไรกับ เจอลากันเท่านี้ก็เจอกันเนี่ยหัวหน้าออกมากันโอ้ยมาถ่ายกล้องเข้ากล้องบัดนี้นะ
ฮะ
ขี้โพดน่ะ
ขี้โพนอะไร
โชว์ขี้โพดนี่บัดนี้
ไม่ได้สู้ขี้โพน
อืมจ้า โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย